สวัสดีครับผม ได้เวลากลับมาทำคลิปกันอีกครั้งกับ AKTING EP นี้ที่เราจะมาพูดถึงละครเรื่อง พระจันทร์แดง พระจันทร์แดงนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าดีใจภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้นะครับ เล่าให้ทุกคนฟังก่อนสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้ดูหรือว่าไม่รู้จักละครเรื่องนี้ พระจันทร์แดงจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวของความรักของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีจิตอาสาขึ้นไปเป็นครูบนดอย และไปตกหลุมรักกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีวิญญาณของเสือพญาอยู่ในร่างกาย ก็จะต้องมาคอยลุ้นกันว่า สุดท้ายแล้วหญิงสาวคนนั้นจะสามารถ รักกับคนที่มีวิญญาณของเสืออยู่ในร่างได้หรือไม่ แต่ว่ามากไปกว่านั้นที่เหนือจากความรักความโรแมนติกของคู่พระนางแล้วนะครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ ละครเรื่องนี้อยากสะท้อนหรือว่าแฝงเอาไว้นั่นก็คือเรื่องราวของการ อนุรักษ์ คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็นหัวหน้าอุทยาน หรือเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยนะครับ ซึ่งยากอีกเรื่องหนึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันใกล้ตัวผมอยู่แล้วในเรื่องของการแบบเข้าป่าไปเดินป่าเดินป่าก็เรื่องหนึ่งการไปเดินไปเที่ยวก็เรื่องหนึ่ง การไปเดินเพื่อดูแลลาดตระเวนอนุรักษ์ปกป้องก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องอาศัยวิธีการทำการบ้านที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวเล่าให้ฟัง พอโจทย์เป็นหัวหน้าอุทยาน เราก็พยายาม เซิร์ชหา หัวหน้าอุทยานที่เป็นอุทยานแห่งชาติที่ค่อนข้างจะไม่ใช่เน้นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลัก จะพยายามไปหาอุทยานที่เน้นเรื่องการอนุรักษ์การดูแล การ ให้คนกับ สัตว์หรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยู่ด้วยกันได้เป็นหลัก ก็เลยสุดท้ายไปจบที่อุทยานแห่งชาติทับลานซึ่ง ก็ไม่ผิดหวังนะครับ หัวหน้าประวัติศาสตร์พอไปถึงเนี่ยเราก็ได้ มีโอกาสได้เข้าไปในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ ก็หัวหน้าเขาก็พาไปนะครับนั่งรถกระบะกันเข้าไปไปถึงพื้นที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เขาพยายามจะทำพื้นที่บริเวณนี้ขึ้นมาเป็นรอยต่อของป่า บริเวณแถบนั้นหลายๆป่าก่อนที่จะลงมาถึงชุมชนมันก็จะมีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์มารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้เพื่อให้เราได้เข้าไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นช้างเสือหรือสัตว์กีบต่างๆมีทั้งสัตว์นักล่าแล้วก็ผู้ถูกล่านะครับคือเขาก็เข้าไปพัฒนาพื้นที่บริเวณนั้นให้มันอุดมสมบูรณ์ก่อนที่สัตว์ที่เขาหากินบริเวณนั้นจะไม่มีอาหารแหล่งอาหารแล้วเดี๋ยวจะลงไปรบกวนพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ เราก็จะได้เห็นเขาไปทำโป่งไว้ไปทำบ่อน้ำไว้เพื่อให้พื้นที่บริเวณนั้นมันมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นพอเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็จะมี พี่ๆที่เขาประจำหน่วยอยู่ตรงนั้น บางคนเขาก็จะเป็นพรานกลับใจที่มาช่วยงานอนุรักษ์ด้วยนะครับ
นี่เป็นทีมงาน
สวัสดีครับผม
ที่บอกว่าทีมเปลี่ยนพรานสร้างไทยครับ
ไปถึงหน้าแปลงเลย
อ๋อ
พรานเล็กพรานน้อย
อันนี้เป็นพรานเล็กกับพรานน้อย
ใช่ ตอนนี้ก็เป็นหัวใจหลักของที่นี่เลย ช่วยงานกัน
โอเค เขาเคยเป็นพรานมาก่อน แต่ว่าทุกวันนี้ skill ของพรานที่เขามีเนี่ย ก็ ไม่ได้เอาไว้เพื่อทำลาย แต่เอาไว้มาเพื่ออนุรักษ์เพื่อรักษา หลังจากได้พูดคุยกันสักพักหนึ่ง หัวหน้าก็พาเรา ลงไปพื้นที่ด้านล่าง ที่พี่ๆเขาทำงานกันอยู่ ที่เจ๋งมากๆคือ ผม ได้ไปเจอ ร่องรอย การล่าของเสือที่เพิ่งล่าเหยื่อไปนะครับ อันนี้คือรอย
ใช่จะมีรอยเก่าด้วยครับ นี่เป็นรอย
นี่รอยเท้าเขาเหรอฮะ
ครับ แล้วนี้น่าจะเป็นตัวเล็กครับ
ฮะหมายถึงมีกี่ตัว
มีลูกด้วยครับ
เฮ้ยได้กลิ่นแล้วอ่ะ
ใช่ครับมันก็อยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้รอยที่เห็นชัดที่สุด ก็ประมาณนี้
โอ้
ครับแล้ว
นี่ตรงนี้เลย อันนี้
มีรอยที่ชัด
ระวังเถอะ
สองตัวมั้ง
พูดเป็นว่า
แล้วนอนท้อง คือ
ได้กลิ่นไหมพี่
ใช่
อยู่เนี่ยครับพี่ อื้อหือกลิ่น ตรงนี้ยิ่งชัด เนี่ยครับ
ใช่
อ๋อคือเขากัดตรงนี้
คือมันรับ
ตรงนี้คือรอยพุงเขาแตกเนี่ยครับ กลิ่นแรงมากเลยนะ
ใช่
เอ้ยคุณดีลาก
ถ้าดูลักษณะเนี่ยมีลำน้ำมีอะไรอยู่ได้ทั้งปีเนี่ยโอ้เป็น
รอยดี
ระบบนิเวศที่สุดยอด
อืม
ครบทั้งสัตว์ประเภทเหยื่อ
ที่จะถ่ายรอย
แล้วก็สัตว์ที่ล่า
ฮะ
เพราะว่า
จริงๆแล้วเราเข้ามาครั้งนี้เราไม่ได้เข้ามาบ่อยนะเรามาเพื่อจัดการเรื่อง
ไหน
แปลง พืชอาหารนะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะปกติเราจะไม่ค่อยเข้ากันมาอยู่แล้ว
ระวังดี
นี่คือกราม
จากอันนี้กะโหลก ลากขึ้นมาตรงนี้เป็นกะโหลก
ว้าว โอ้ตรงนี้กลิ่นแรงมากเลย
ใช่ปกติเขาจะกินไปเรื่อยๆเขาจะไม่ถึงท้องให้แตกก่อน
ฉีกกระเพาะเสร็จแล้ว แล้วมันถึงจะลากไปกิน กินสะโพกก่อน
ใช่จะเลาะกินพวกคอพวกที่มีเนื้อนั่นๆก่อนนะ
คอสะโพก เพราะถ้าท้องแตกมันจะเน่าเร็ว
ใช่ครับ ลากข้ามนั่นมาเลยครับรอย ลาก
นี่คือรอยเขาใช่ไหม
ใช่ครับรอยที่เขาลากอยู่
อ๋อ โอ้ สุดยอดมากๆคือในชีวิตไม่เคยคิดว่าจะได้มาเจอร่องรอยการ ล่าของสัตว์นักล่าวิธีการล่ามาก่อน อันนี้ก็ต้องขอบคุณ หัวหน้าประวัติศาสตร์มากๆนะครับ ที่เมตตาให้ความรู้แล้วก็ ให้ทัศนคติบางอย่างของการเป็นหัวหน้าอุทยานได้ดีมากๆ ผมว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นข้อมูลที่หาได้ยากค่อนข้างจะยากมากถ้าเราไม่เอาตัวเองเข้าไปนะครับ แล้วการที่จะ เข้าใจหรือว่าการที่จะมีความรู้สึกพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ search อินเทอร์เน็ตหาหรือว่าหาใน Google แล้วมันจะขึ้นมาบอกเรา เราต้องเอาตัวเองลงไปสัมผัสลงไปคลุกอยู่กับ อาชีพของเขาจริงๆมันถึงจะทำให้เราเข้าใจเขาได้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการทำการบ้านกับตัวละครการเดินเข้าไปหาตัวละครหัวหน้าศักดิ์สิทธิ์โดยส่วนตัวของผมนะครับ ก็ ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกเอาเป็นว่ามันเป็น หนึ่งวิธีก็แล้วกันนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไร AKTING EP หน้าฝากติดตามด้วยยังไง EP นี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด sub กดว่ะ ยังไง EP นี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามใน AKTING สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ